โอ้ โอ้ โอ้ละนอ โอ้โอ้โอ้ละเด้อ แม่มูล เออ
ภาคอีสานตอนใต้ ดินแดนแห่งลุ่มน้ำมูล อันมีแม่น้ำมูลเป็นลำน้ำสายหลัก ไหลหล่อเลี้ยงผู้คนสองฝั่งลำน้ำ ตลอดความยาวประมาณ เจ็ดร้อยยี่สิบหก กิโลเมตร ซึ่งมีต้นกำเนิดจากเทือกเขาทางตอนใต้ของเมืองหญิงกล้านครราชสีมา พื้นที่รับน้ำประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น ตารางกิโลเมตร อันเป็นขอบเขตที่กว้างใหญ่ไพศาล การันตีความยิ่งใหญ่ของลุ่มน้ำนี้ได้เป็นอย่างดี น้ำท่าเฉลี่ยที่ไหลผ่านพื้นที่ลุ่มตอนล่าง ก่อนไหลลงสู่แม่น้ำโขง ที่อำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานี ปีละประมาณ สามหมื่นเจ็ดร้อย ล้านลูกบาศก์เมตร ซึ่งเป็นปริมาณน้ำที่มาก หากแต่ในฤดูน้ำหลาก อัตราการไหลเกินความจุของลำน้ำ น้ำจึงไหลล้นข้ามตลิ่งเข้าท่วมพื้นที่การเกษตร อันเป็นสาเหตุแห่งความสูญเสีย ทั้งไร่นาสาโท ทั้งทรัพย์สินสิ่งของ นำความเศร้าหมองมาสู่พี่น้องชาวลุ่มน้ำมูลตอนล่างเป็นประจำทุกปี แต่หลังจากสายน้ำหลาก พลากความหวังและทุนรอน ที่ได้ลงทุนกับข้าวปลานาน้ำของพวกเขาแล้ว ในฤดูแล้ง น้ำที่เคยท่วมหัว กลับอยู่ลึกเกินกว่าเกษตรกรตัวเล็กๆอย่างพวกเขา จะนำเอาทรัพยากรเหลวใสอันล้ำค่า ขึ้นมาอารักขาพืชที่พวกเขาหวังจะปลูกชดเชย ผลผลิตที่ละลายหายไปกับสายน้ำในฤดูฝนก็หาได้ไม่ นี่คือความเดือดร้อนที่ซ้ำซาก เป็นวัฏจักรแห่งความยากจนข้นแค้น ของคนในดินแดนลุ่มน้ำมูลตอนล่าง ในนามกรมชลประทานแห่งภาคอีสานตอนล่าง เห็นทั้งสภาพปัญหาและทางแห่งความหลุดพ้นจากความยากจนของเกษตรกร เพราะความได้เปรียบด้านแหล่งน้ำต้นทุนของพื้นที่แถบนี้ ซึ่งมีศักยภาพสามารถพัฒนาเพิ่มพื้นที่ชลประทานได้ด้วยเหตุผลสำคัญสามประการได้แก่ หนึ่ง แม่น้ำมูลเป็นลำน้ำสายใหญ่ซึ่งมีน้ำไหลตลอดทั้งปี มีเขื่อนปากมูลปิดกั้นลำน้ำใกล้จุดบรรจบกับแม่น้ำโขง ส่งผลให้สามารถเก็บกักน้ำจากเขื่อนปากมูล ขึ้นไปทางด้านเหนือน้ำได้ไกลประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตร คิดเป็นปริมาณน้ำประมาณ สองร้อยยี่สิบห้า ล้านลูกบาศก์เมตร สอง แม่น้ำมูลตอนล่าง สามารถรับน้ำจากเขื่อนสิรินธร ความจุประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก ล้านลูกบาศก์เมตร ซึ่งสามารถสนับสนุนน้ำต้นทุนของโครงการได้ สาม ภูมิประเทศบริเวณสองฝั่งลำน้ำมูลส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ราบ ทำให้สามารถวางระบบกระจายน้ำเข้าสู่พื้นที่การเกษตรได้อย่างทั่วถึงโดยง่าย จากความได้เปรียบทั้งสามข้อ สำนักชลประทานที่เจ็ด จึงดำเนินการศึกษาโครงการเบื้องต้น โครงการพัฒนาพื้นที่ชลประทานบริเวณลุ่มน้ำมูลตอนล่าง จังหวัดอุบลราชธานีขึ้น จากการศึกษาได้กำหนดแผนการดำเนินโครงการไว้สี่แผนงานได้แก่ หนึ่ง แผนงานก่อสร้างสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้าขนาดเล็ก ตามโครงการชลประทานปากมูลเดิม จำนวน ยี่สิบเจ็ด สถานี สอง แผนงานก่อสร้างสถานีสูบน้ำขนาดกลาง พื้นที่ชลประทานสถานีละประมาณ สามพัน ถึง สองหมื่น ไร่ จำนวน สิบเก้า สถานี สาม แผนงานก่อสร้างสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้าพร้อมระบบส่งน้ำ บริเวณหน้าฝายและประตูระบายน้ำ ตามแผนงานของกรมพัฒนาพลังงานเดิม และขอรับการสนับสนุนเพิ่มเติมจากราษฎรประมาณ สิบหก สถานี สี่ แผนงานก่อสร้างฝายและประตูระบายน้ำที่ปากลำน้ำสาขาของแม่น้ำมูลจำนวน สิบหก แห่ง รวมพื้นที่ชลประทานที่เพิ่มขึ้นประมาณ เจ็ดแสนห้าหมื่น ไร่ งบประมาณรวม หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง ล้านบาท หากโครงการดังกล่าว ดำเนินการแล้วเสร็จ จะสามารถช่วยเหลือเกษตรกรให้สามารถประกอบอาชีพเกษตรกรรมได้เต็มศักยภาพของพื้นที่ อาทิการผลิตข้าว อ้อย มันสำปะหลัง และพืชเศรษฐกิจอื่นๆ ดังตัวอย่างความสำเร็จของพื้นที่ชลประทาน ในเขตสำนักชลประทานที่เจ็ด เช่น โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาโดมน้อย และโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาพัฒนาลุ่มน้ำชีตอนล่างและเซบายตอนล่าง ซึ่งเกษตรกรในพื้นที่ชลประทานของทั้งสองโครงการดังกล่าว หลังก่อสร้างโครงการแล้วเสร็จ มีรายได้มากขึ้น มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นอย่างชัดเจน ไม่ต้องอพยพย้ายถิ่นฐานไปทำงานรับจ้างต่างถิ่น มีความสุขกับชีวิตครอบครัวอย่างมั่นคง ซึ่งถือเป็นความเข้มแข็ง อันเป็นรากฐานของประเทศอย่างแท้จริง จากสภาพปัญหาดังกล่าวที่เกิดขึ้น ไม่สามารถแก้ไขปัญหาโดยการก่อสร้างฝายทดน้ำ หรือเขื่อนระบายน้ำ เพื่อทดน้ำแล้วยกระดับน้ำให้สูง จนไหลออกไปยังพื้นที่ชลประทาน เช่นเขื่อนเจ้าพระยา เขื่อนแม่กลอง หรือฝายทดน้ำในภาคเหนือและภาคใต้ เนื่องจากดินในภาคอีสานส่วนใหญ่เป็นดินที่มีปริมาณทรายมาก ส่งผลให้ในฤดูแล้งระดับน้ำในแม่น้ำลดลงต่ำมาก ไม่สามารถส่งน้ำโดยอาศัยแรงโน้มถ่วงของโลกได้ จำเป็นต้องก่อสร้างสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้า ซึ่งถือว่าเหมาะสม เนื่องจากปริมาณน้ำท่าไหลผ่านเป็นจำนวนมาก ไม่มีปัญหาเรื่องการแย่งน้ำเหมือนภาคอื่น และยังมีต้นทุนในการดำเนินการต่ำอีกด้วย สำหรับขั้นตอนในการจัดทำผลงานนั้นเป็นดังนี้ หนึ่ง กำหนดขอบเขตและแนวทางการจัดทำโครงการ สอง คณะทำงานรวบรวมข้อมูลทั้งหมดในขอบเขตโครงการ สาม นำข้อมูลของโครงการเสนอรองอธิบดีฝ่ายก่อสร้าง สี่ คณะทำงานทำการศึกษาความเหมาะสมเบื้องต้นการก่อสร้างสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้า และระบบชลประทานขนาดกลางตามลำน้ำมูล และลำน้ำสาขาจำนวน สิบเก้า สถานี พื้นที่ชลประทานประมาณ ห้าแสน ไร่ ห้า นำโครงการพัฒนาพื้นที่ชลประทานบริเวณลุ่มน้ำมูลตอนล่าง เสนออธิบดีกรมชลประทาน ผ่านรองอธิบดีฝ่ายบริหาร และรองอธิบดีฝ่ายก่อสร้าง โดยอธิบดีเห็นชอบโครงการเมื่อวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก หก เพื่อให้เกิดความชัดเจนในขั้นตอนการดำเนินงาน และเกิดผลสัมฤทธิ์ตามเป้าหมายที่วางไว้ รองอธิบดีฝ่ายก่อสร้าง เชิญผู้เกี่ยวข้อง ประชุมเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เพื่อพิจารณาแนวทางการดำเนินงานตามแผนการพัฒนาพื้นที่ชลประทานบริเวณลุ่มน้ำมูลตอนล่าง เจ็ด วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก กรมชลประทานมีคำสั่งที่ สา มห้าสอง ทับ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เปลี่ยนชื่อหน่วยงานและกำหนดขอบเขตความรับผิดชอบ โดยมอบให้สำนักงานก่อสร้าง ห้า สำนักพัฒนาแหล่งน้ำขนาดใหญ่ รับผิดชอบโครงการพัฒนาพื้นที่ชลประทาน บริเวณลุ่มน้ำมูลตอนล่าง จังหวัดอุบลราชธานี โครงการดังกล่าว สนับสนุนยุทธศาสตร์ และภารกิจกรมชลประทานโดยตรง ในผลผลิตที่สอง การพัฒนาแหล่งน้ำ และเพิ่มพื้นที่ชลประทาน